สวัสดีครับ วันนี้มีเลื่อยมานำเสนอนะครับ เลื่อยเลื่อยซอยตาตานะครับของเยอรมัน รุ่นเก่านะครับ เก่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้ครับ ขายเป็นคู่นะครับพร้อมห่วง คู่ละแปดร้อยเก้าสิบครับ แล้วก็มีเลื่อย เลื่อยชักนะครับหรือว่า เลื่อยแบบสองคนนะครับตาตาครับ ของแท้นะครับ มีสามฟุตสามฟุตครึ่ง สี่ฟุต ห้าฟุต และก็ เจ็ดฟุตนะครับ ราคาสามฟุตนะครับปืนละหกร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ สามฟุตครึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบ สี่ฟุต หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สี่ฟุตครึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ห้าฟุต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เจ็ดฟุต สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สนใจโทรสั่งซื้อได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ ร้านฮะเตียงนะครับ ร้านอยู่อำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธรครับ นี่มีปั๊มเลยนะครับปั๊ม ต้องไปคัดคลองก่อนนะครับก่อนใช้งานครับ ของแท้ครับ ส่งทั่วไทยนะครับ